สบายดีอีกรอบพี่น้อง ลงมาแล้วเจ๊ดำต้มและแกงแหละมัน มัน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 สุกมันใสมันจืดมันจางอยู่บ่
จ้ะ คือบ่สิให้แกงเลย
หิวแล้วไหนไหม
หิวเลย
ออกดูมัมสิกวดเฮือนนี่มัมออกออก เอฟซีเมนมาว่าเสียงเจ๊สายนะแปลกนะเห็นนะกินน้ำต้มเมื่อวานนะสัน โอ้ยกินยาดีไออะไรพี่น้องเขาว่าเขาว่ามันดีไอ กินน้ำข้าวละจอกสองจอก ไปกินหลายโหนอนบ่ทันตื่นดอกปาน เจ๊ดำจะแกงหวายท่านผู้ชมเจ๊ดำแกงหวายใหญ่ หวายเป็นลำมันได้พี่น้องบ่แม่นหวายหัวเด้อ
สบายดีพี่น้อง
หวายเป็นลำ แกงสไก่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหวายอันนี้นะอีแม่เราบ่มักเลย
มันบอกมันบอกขมหวายอันนี้
มันบ่ขม เรามักหวายเป็นหัว แกงไก่ใส่หวาย
มัน มันก็คือกันกับแกงหน่อไม้นี่แหละ
ไข่แกงหน่อไม้แต่ว่า มันขมจักหน่อยบ่แม่นติ หึ มันขมจักหน่อยบ่แม่นติ
จะได้เขามันบ่ได้ขมเหรอ
อืมเอามึงมึงมึงต้มมึงเหย็นน้ำอยู่ซะ
อืม อืม จะเหม็นนะเนี่ย
บ่ ตวนคือสิบ่มาเนาะนักบุญ บ่มาก็บ่ได้กินแกงหวาย
มันจะมาล่างแล้วเด้
อืมมาแต่เมื่อวานนี่ อือโก อือปักหน้าผากกู
นี่นั่ง
ไม่แหลมๆลูกชายซื่นปิ้งไตไก่มันนี่จงไว้ให้มันซะนี่
ว่านี่นั่ง
ก็ ดีนะมันถึงหน้าผาก พ่อมัม อีมัม <laughs> ปาดมึงสิได้จักโตลูกนะหึ สิได้จักโตจุกดุยจุกดุยจุกดุย เป็นตาสั่งปา โอ้ยสอกีเคียว ท่านที่ได้ไปให้เขา เห็ดมีลูกแหละ อยู่ไสละอีร้อยนะเฮ้ย ฮะ เป็นได้ลูกมาน่ะคือเขาไปอีกลอยลอย ลอย สิไปบ่หาหมอนะ ฮะลูกมาหากินข้าวแล้วกินยาคันบ่ไปนะ แม่ไปนอนคดให้ยุงกินอีกแล้วลูกแม่ ลูก สีหนาวสีนิ้วอีสังลูกลูก อืมมื้อนี้แดดแห้งพี่น้อง <coughs> มามามา จู้น่ะมันเป็นเขากินอยู่เทิงบ่ดำ
ก็ซื้อยังมาบอสสอง
อืม เขากินแล้วเขาบ่อยากแกงวายคำนั้นเนี่ยนั่นนะ มาพี่น้อง
พี่น้องมาสุดท้าย
แล้วแล้วกัน อ้าวมีสุดท้ายในสวนอีกได้พี่น้องป้าหมาบักใหญ่
มากรอเรือ
ลงไปไหลกาเราจังเห็น
เอาไว้กิน
สุกขากปัญญังค่ะ ไว้ก่อนกินเลยก็แซวไอก็สิกิน
อะโก เอาไว้ในยาแล้วนั่นน่ะ
กินจะคำอ่ะนะ
จะซักยาบ่
อ่ะสวัสดีปะลุง ไปแล้วเฮ้ยหมอหมอก็คือสิมาแต่ใส่บาตรนั่นแหละสวยแหละพอดีข่อยอาบน้ำแล้ว พาลูกสาวไปหาหมอกับพี่น้องปั่นเขาจะข้าวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้เขาเจ็บขันไข่นี่กูมุนมัดกูนะมันยังดอก สุกขักปานยังพี่น้องเอ้ย ป้าเลยกล่องกล่องเลยพี่น้อง ฉันเขาบอกกินเขาลงมาแล้วเขากินแล้ว เขาบอกอยากแกล้งไว้
เขาจะกินกันยัง
กูอยากเขาซื้อแนวกินมา
อืมที่นี่นะสุดเลย
ไม่ได้ตับเดี๋ยวน้อยมาเอาไหม แกงไว้ท่านผู้ชม บ่ได้กินยังวะ บ่ได้กินตะโดนเลย
วีโววีโววีโว วีโว
กินกระแลมกินไอติมสองอัน อืม มันก็แซ่บใช่ไหมเนาะเฮ้ย มา มาแซ่บใช่ไหมมาเฮ้ยมา
นั่นแหละเอามา
น่าก็แซ่บจำนี่แหล้วแกงวายเฮ้ย
ป้าบักวีโวนะ
มันกินเหรอ
เขา
กินบ่กิน
วีโววีโว
ตับไก่กันใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโตไก่ซ้ำนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
เป็นยังไงล่ะเฮ้ย
เอามามาเขา
มามาเปิดนะมา นี่จะเปิด
เชิญเชิญเชิญขึ้นมา
อืม
เอาไว้ เอาบ่คันหา
โอ้เสือลงมาเลย
โอ้ยแม่จะกินข้าวขึ้นมาเนี่ยเอาไว้
มาเฮ้ยมา
แม่สิเปิดให้ดอกขึ้นมา
ดีพี่น้อง
มาโก้แซ่บ
ขึ้นมาไปไป
นั่นนะกูเบรกหน้าเฮ้ยก็ได้
เสือ โอ้ เก็บมักสไลด์บ่เนาะอันนั้นเนาะ
ไปไว้นะ
โอ้ระวังหมดโคพัมเด้อ
มามามา
ไปดีพี่น้อง
น้ำนะฮะมาเอามา
ไก่ลงกาลงมากเลยพอแสงลงไปไหล
เอาแล้ว มา
มันคือไปจิบเลย
ทันซุกครับ
โอ้ย
ฉันก็กินแต่ตอนไก่แล้ว
มัน
ก็คือกันกับหน่อไม้นี่แหละไว้ไง มันบ่คม
นาโก้ยเบื่อแห้งเออเออนี่ นี่แหละจะมากินข้าวแรงมาขึ้นนี่นะ แต่มันเป็นหิวไหนมันยังกูหึงเด้
มันไปเก็บมาสไลด์บ่
อืม กินลงไปคำเดียวก็สิตายค่ะ
กินน้ำก่อน คือว่าเขากินนะ
เสือ
จักแล้วมันจะเป็นเหรอ
เละ นั่งหลุดเล่ๆอยู่ระวังหมดครบเด้อ
มันก็แสบอยู่ แล้วไก่ตัวใหญ่อะไร
แกงไก่ใส่วายหรือแกงวายใส่ไก่เดี๋ยวนี้
เอาไว้ใส่ไก่ ไว้กับเหมือนไว้ใหญ่จ้ะมันบนไว้หน่อย
อืม
แกงไก่ใส่ไว้ แล้วก็กับร้านกับแกงไว้ใส่ไก่
อืมได้ครับครบหนึ่งแล้ว
เอาเนาะ เอามาที่อาจจะเป็นคน
ไก่น้อยเอ้ย เนี่ยไก่น้อยจับมันมีแต่อัน ของไทยอ่ะ ของเราครับผมมีเด็กอันนะ
นะ
ได้ได้ร้อยโทรศัพท์มึง
หัวยังไข่ก็มากินเลย
อืมเจ๊เจ๊แบะบีให้น้องคนหนึ่ง
ให้ให้อีกเลย
โอ้ย
โอ้
จนสวยเลย
เดี๋ยวนะต่อ
ให้กันมันให้ฉัน
พี่สิไปเอาแล้วกูไปอาบน้ำแล้วสิไปเอา สิพาผมไปตะข้าวเขาไปรับแหละ เลยบอกจะไป
ไปมาขึ้นอีแม่ห้าหนาจะออนพักตีมือแม่นั่นนะลูกหูจ่าเมื่อจะแกงเขียนหน่อย
น่ะ
กินไข่ปะ มาไหมอ่ะตับเอส
มือ
อืม
ตับอะไรอีแม่จะกองหายเอา
ว่าเป็นพักที่ก็ใช่ก็ได้เนาะ
ตับแล้วแม่จะแก้หาย
หัวมันก็บ่ได้แล้วมัน มันบ่แม่นแกงเขียด
มันมันเป็นฮ้อนลูก
บ่แม่นแกงป่า
มันเย็น
บ่ได้บ่
เล่นไปเอาเอื้อนคนครึ่ง
เอ่ะอ่ะ คนเขิงก็เออ
คนครึ่ง
อืมเป็นตาแสบใช่ปะ อืม
เพราะว่าเจตวนจะบ่มา
บ่มา
วันยัง
เพราะว่าวันเสาร์
วันเสาร์
มา
บ่มา
มันนี้
วันเช้ากันเช้าก่อนมันยังบ่มา
อืม
ประมาณลุงเนาะ
กูจะปั่นแล้วตื่นมากูหิวข้าวกูไปกินข้าวแรง
วันจันทร์ผู้นางสิมา
ปั่นกับถึงประจุ
อืม
อืม
จะแกงกันยอดผ้าเลยเนาะยอดตาล
ว่านี่พองลงเอาเทา
ของเก่านะ
มันเกิด
ลายบ่
ได้ร้ายเติมมันโทรมาให้ไปเอาแล้ว ให้เอาบิ่งไปเอา
วิ่งไปเอาบ่ อืม
ไปเอามาหักลาบไปได้เฮ้ยว่าสัน อันโทรบอกมันอีกนะเด้อจะมาหอนมาอื่น ให้มันลงเอาใหาย
อืมเขาสิมามาอื่นบ่
มาหอน
มาเบิดกระลึบ
มาเบิด บ่ได้มาแต่หมอไข่
อ้าว
ถ้าผมมีเงินขายรถเมื่อเอื่อยมาว่ะ
อืมใช่ที่มันฟังขวบนะสุ
ว่ามันเข้าความเยอะบ่มีข่าวเลย
โอ้ยมันอยากมา
ดำไข่จิโตกและดำ โอ้ย
มันหมุนคน
ทำแม่เห็นมันนี่ทำ
เข้มเนาะ ไข่นะ
มามาเมื่อคืนเห็นแม่ใหญ่อยู่บ่
มันเค็ม
มันเนาะ
เข้มตายเลยของบ่นัวบ่นี่
กระป๋าเขาเข้มเลย
โอเค
บ่นัวบ่เนี่ยพี่ช่าง
คือเก่าแล้วเห็ดแซ่บได้ไม่ใหญ่อัน หึ แซ่บแต่กิน
อ่าเอ็มไปบุญมันจะซื้อปิ่นไตยังวะอ๋อยัง อืม
มาหมดเลยเลย
แต่มันไปแล้วมันมาแล้วมันไปเพื่อนบักโก้ยังวะ เงะปิ้งใต้เหาะอยู่นะ
เอามันบุกกินตาย
เสียบใต้มากยังวะ
คือบ่มาให้มันเหรอ
บอกมันมาของกูไป
เห็นเห็นมันข้าวเห็นมันข้าวเดียวนะ โอ้
อืม โอ้ยอายเลยเหนียวหยอด
โอ้ยน้ำแกงสีหัวหัวเนาะเฮ้ย
ตอนใหญ่พะโล้ดำกันเลย
อืมบอกใหญ่เฮ้ยไก่
ว่านี่วายนี่
อืม ก็จำต้นน้ำไม้นะเหรอ
อืม
เดินยื่นหน่อไม้เอาในสวน
โอ้
แกงหน่อไม้
จับตีนนี่อันเดียว
เนาะ
ในหันก็มีได้นอนหนึ่ง
มักลายจังครับ แรงอ่ะ
มักแนงกัน
เดินมือ
มันแข็งมันแก่มันหน่อยอันนี้
บ่ต้องแค่ถูกเบิดเนาะ
มันบอกขึ้นมาอย่างเนาะ มันเนาะมัน
เพราะจะเป็นซื่อมัน
มันกระแดกเลยนะมันกระดาษนะ
อ่อน
ออกกันช่องพันบอลพันมาบอกเรียกกล้วย
เอาเอาบักไก่มันสิตีดำแล้วได้บ้าน
บ่เคยพันก็เถื่อ
มันคือกล้วย
คุณใจคุณใจเบิดมือ หักเส้นนะ มาแล้วหาเงินจ่ายน้ำลัง
บ่เอานาชายไปพันเหมือนกันมัน
เอาแล้วเฮ้ย
สุดหนักแล้วทันจ่ายเขาเบอร์สามเหล็กเรา
อันเดียว เอาตัวใหญ่แกนะ
ยังเป็นหนีเขาอยู่เดียวนี่นะ
ออกยังเมื่อคืนอยู่
ว่าออกกัน นั่นก็ ออกยังวะ
จักอันนี้แต่มันน้ำเรื่องก็เจ้าว่าว่าซื้อเลขก็บ่ถือถือแม่กินว่าซั่น
เหมือนมั่วลืมหรือจะออกยัง ใครจะไปซื้ออะไร
โอ้ย เหม็นเนาะ
แต่ละเตืออีแม่ซื้อเลขน่ะถือได้
โอ้ยมันมีบาดถือบาดบ่อเลย
อืม
ถือตลอดกับแม่เจ๊ตัว
ถือถือแดกทันใด
อ๋อ
อีแม่น่ะเอาหมักงูเอาหมักเฮา
มึงใส่น้อยทำไมตูนนะ
จนจนเบิดจนได้แล้วเลย
ยังเลย ก็เอาที่นั่นนะยังยังอยู่
เจ๊เอาตัวเจ๊
อืมแค่เอาน่ะ
อืม
เอาทิมยังก่อนนะผูหัวมันผู
มันบ่กินได้หรือแข็งมัน
เห็นอยู่กล่องนะ
มากอกจะงอนให้หน้าป่าลุงก็ได้
เออเออเลย
อ้าว ตัวดำอะ
มันเหยียบมันแกะครับ
มันติดตัวดำ
บอกกันกินหน่อยพี่น้องมาดี
เบิ่ง